ไม่รู้ว่าเลื่อนไปวันไหนนะทุกคนรอติดตาม ประกาศจากทางแบรนด์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะไลฟ์อีกทีเมื่อไหร่ เราก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะทางแบรนด์แจ้งมาเท่านี้นะคะว่าเลื่อนไปก่อน เลื่อนไปก่อน
มาแล้ว
เอาไม่ซูมไม่ได้อ่ะ
โอ้ยเศร้าอ่ะเอ้ย มีของมาแจก everyone everybody ขยับเข้ามาได้บอก
ขยับเข้ามาได้บอ ทุกคนพี่อิงบอกว่าให้ขยับมา ข้างล่างนั่งหน่อย อ้าวเขานั่งอยู่นี่ไง
แล้วเราจะแจกกันยังไงดีอ่ะ
ทุกคนแชร์ไลฟ์ลงด้อมให้หน่อย
บางกล่องอ่ะมันจะมีนี่นะ ไม่ต้องไม่ต้อง ส่ง ได้รถได้อะไรอย่างเงี้ยไปส่งกันนะ โยนได้ปะ
หัวจะแตกไหมอะ
แจกยังไงดีอ่ะ
เดินให้เลยอยากให้ใครเดินให้เลย อยากให้ใครเดินให้เลยค่ะเดี๋ยวแกะเดี๋ยว
อิงอิงอย่าโยน
เดี๋ยวมันเจ็บมันโดนหัวมันเจ็บข้างหลังมีรถข้างหลังมีรถ หัวรถหัวละกี่ เดี๋ยวโดนหัวมันเจ็บ
พี่ฟ้าหนูไม่ได้แปรงฟันมาสองเดือนแล้ว
ถ่ายคลิปแล้ว เอาอยู่เอาถ่ายคลิปเอาถ่ายคลิป
ได้ไปจะแปรงทุกวันเลยค่ะพี่ฟ้า ปกติไม่ค่อยแปรง
เช็ดเลือดแต่ ปีนี้
งั้นบีบใส่ฟัน
บ้านหนูไม่มีพี่ฟ้า
บีบใส่ฟันให้อมกลับบ้าน พี่ฟ้า บีบใส่ฟันแล้วให้อมกลับบ้าน
พี่ก็ให้คนละเม็ด
challenge ใหม่ บีบใส่ปากคนละทีละคน
ได้เหรอ
อมกลับไปถึงบ้านแล้วค่อยแปรง
เอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
โดนรถโดนหัวพี่ส่งเลยพี่ฟ้า
เอาเหอะ
บีบแล้วนะ
เอาเหอะ
อ๋อ
ไม่ได้เห็นแล้ว อ่ะรับไป
หนึ่งสองสาม
เออข้างหลังอะดิอันนี้อันนี้โยนได้นี่โยนได้
เดินได้หนึ่งสองสาม
ลักกี้แปรงฟันไหมลูก
นั่งลงนั่งลง
ระวังบาดนะลืมลืม
เออ ลักกี้แง้มนะ ลักอู้ ลักกี้แง้มนะ
ไม่เป็นไร
นั่งลง เมื่อยอะ กี้นั่งลง นั่งลง
เออ มันต้องไปมันเที่ยวอ่ะ
เอ้ยพี่จ๊อบไปถืออันนึงได้ไหมเมื่อย
เอามาเอามาไม่ไม่เอาไฟไฟ
เออ
พี่ฟ้าติดมาเลยอ่ะให้คนละ
ไม่เป็นไรเราไปไม่ใช่
ไม่แพรถ่ายหรือเปล่าพี่นุ้ถือให้ก็ได้ อะไรอ่ะ
แต่ว่าหนูสามารถตั้งไลฟ์ได้นะ
มันเป็นมุมนี้ กี้อยู่เฉยๆดิ
นั่งลง
กี้พี่ฟ้าเหยียบเชือกไปแล้วไม่เป็นไร
พี่ฟ้าดิ
นั่งลง
ไม่เอาเหรอข้างหลัง ฮะ
มันซูมไม่ได้อะไรเกิดเลย
ไปอ่ะ จ่ายไม่ครบ อ่านกันนะค่าตัววันนี้พี่ฟ้าจ่าย
บ้านหนูก็หมดนะพูดพูดลอย
เลยอ่ะ ที่ฉี่หรือเปล่าแล้วเป่าเกมเปล่า
พี่ฟ้านี่มีคนเอาด้วยพี่ฟ้าคนนี้จะเอาคนนี้จะเอา
ลักกี้จะไปหาใครให้คนนั้น
อะไรวะเนี่ย
เอาไงลักกี้มาดิ
ลักกี้ลักกี้เอาเลยลักกี้ไปหาพี่ฟ้าเร็วลักกี้ไปหาพี่ฟ้า
กลัว
ก่อนน้องลงน้องลงก่อนมานี่เร็ว ลักกี้ลักกี้
หนึ่งสองสาม เอ๊ะหาพี่วี เอาเถอะแก เอาโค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 
หมาเสียงดวงหมาเสียงดวง
จังหวะนี้
เข้าไปหาพี่ฟ้าเร็ว โอ้ยโคจะฉี่ไม่ได้นะ
ตรงนี้ไม่มีกระบะ ถ้าโยนตรงอะได้นะคะพี่ฟ้าไม่มีรถ
ถ้าโยนฝั่งนี้
ไปทางนู้น
ไม่มีรถได้พี่ฟ้าไม่มีรถตรงนี้ไม่มีรถ
เล่นเกมดีกว่า สั้นๆสั้นๆนะใครยกมือเร็วได้ไปนะคำถามง่าย
เล่นเกม
ๆพี่ฟ้าชอบอวัยวะอะไรตัวเองมากที่สุด
ต้องยกมือ
คนในไลฟ์ก็คือตอบกันเยอะมาก
มีคนบอกเส้นเลือดอ่ะ
หัวแขนขาสันแก
ไปให้หมดเลยอ่ะจะกระเล็กกระเล็ก คิ้วฟันฟันคิ้วคิ้ว
ไหวเหรอ ไหวเหรอ
ตาตาคิ้วคิ้ว หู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  ใครบอกเป็นเลือดวะนี่ หัวใจหัวใจหัวใจ ไตไตไตตับตับ
เคยพูดในรายการไปแล้วนะ
อะไรอ่ะ เขาตอบกันไปเยอะแยะ เขาตอบกันไปเยอะแยะ โหเอ้ยเขาตอบกันเพียบ
ใครใครตอบตาบ้าง
เขาตอบถึงข้างหน้าแล้ว
ตอบครบทุกส่วนแล้วใครยกมือเร็วที่สุดเอาไปเลยสามคนแรกพี่ฟ้า
จับหูจับหูจับหู
นับเลยนับเลยนับ
จับหูจับหู
พี่ฟ้ามาทางนี้ด้วยจับนะจับนะจับนะ หนึ่งสองสาม ไม่แล้วคนแขนสั้นทำไงอ่ะ
ตลกมาก
คนแขนสั้นทำไง
พี่อิงตัวหอมมาก
ไม่เราบอกคนแขนสั้นอ่ะ
ชื่อตัวใหม่ ซอฮะซออะไร
เสน่ห์ อะไรของแกวะ
กี้กี้
จับอยู่จับอยู่
อะไรนะ
ไปตรงนู้นไปนู้น
กูตกใจหมดไม่มึงไปนู่น
ซอ
จะลงไปทางนู้น ใคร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  กินใจกินใจ กินด้มกินด้ม เกลียด
เฮ้ยเหนื่อยวะ
อย่าเหยียบพ่อนะ เดี๋ยวเหยียบ
อยากได้นาฬิกา
เอานาฬิกา
ขนหัวเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนาฬิกาเดี๋ยวพอ
อุ้ยมีกล่องลุ้นโชคด้วยนะ เขาแจกรถนะ จักรยาน
พี่มองอะไร
ใครไปสมุยใครไปสมุย อยากแล้วเนี่ย
ไปค่ะไปค่ะ ไปหนูไป
ใครได้แล้วยกมือลง
ไปเขาคิชฌกูฏ
หนูไป แต่ว่า
ใครไปเวียดนามให้อิงพูดเฮ้ย
ไปเวียดนามทำอะไรอ่ะ
ด้วยอ่ะเก๋ว่าอ่ะนี่
หมดยัง หนู หนูหนู หนูหนูหนู หนูหนูพี่อิงหนูหนู เย้ เย้ได้แล้ว เย้
แบ่งแบ่งกันคนละฝาได้ไหม
ต้องไปสมุยพี่ฟ้าต้องไปสมุย
พี่ฟ้าต้องใจไม่แปลงฟ้า
อันนี้คืออันที่บีบ
แปลงให้เหรอ
เอาไปทำ
เนี่ยใกล้ใกล้ชิดปากมากที่สุด ดูนะใครยกก่อนใครตอบได้ยกก่อนนะแต่อย่าเพิ่งพูดนะอย่าอย่าเพิ่งพูดคำออกมานะ
ฮะ
น้ำโมบอกถ่ายทีแบตหมดอ่ะหรือเอาไม้พี่ถ่ายมา
ซอลมีกี่ตัว
มีสี่
ผิด สี่ ทำได้ตัว
อุ้ย
ใครภาษา
มีกี่ตัว มีสาม
หมายถึงว่าตัวอักษรคำว่าซอล
นึกว่าเล่นเกม
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
เอาใหม่เอาใหม่จับไว้จับหูจับหูจับหู
สี่สิบยังท
จับหูไว้จับหูไว้
จับหัวไว้จับหัวไว้
ไม่ต้องพูดคำตอบนะภาษาอังกฤษมีกี่ตัวเดี๋ยวยัง
ำคุณพี่ดูจริงจังมาก
ให้ให้พี่ช่วยดูเลยนะใครยกเร็วสุดอ่ะนะ หนึ่งสองสาม ไปที่ไปที่จับหูจับหู
มองไม่เห็น
จับหูไว้นะ
จะบังคนอื่นอ่ะ
อ่า เอาจริงเอาจริงหนึ่ง สอง สาม
ยัง
เนี่ยเนี่ย
รู้แล้ว
เอ้ยเหนื่อยปะ อ้าวไฟหาย
ได้อยากสีฟันด้วย
จะบังคนอื่นอ่ะ
ได้ครบแล้ว
โอเคถ่ายรูป แป๊บนึงนะทุกคน
มีของจะให้อยู่ในกระเป๋า
ไม่ได้ไม่เห็นอ่ะ ทุกคนขยับบีบเข้าไปหน่อยได้ไหมคะ
ถ่ายรูปกันจ้า
เออ
เห็นอยู่
เอออ่ะ
อุ้ยขนฟู ตัวเหมือนไม้ม็อบเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่ง ดีนะ
ถึงว่าคลิปมาได้ไงนะ
หนึ่งสอง
ทำไมพี่แอมไม่อยู่ตรงหนูอะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
วิดีโอวิดีโอ พร้อมยัง
วิดีโอนะ
หนึ่งสองสามเฮ้ โอเคเอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสามสองคิง เย้ เคเก่งมาก เก่งมาก
แล้วตกลงเราต้องเปลี่ยนไหม เปลี่ยนหน่อย ไปเลยนะเอ้ย แม่ไหนละมานี่ก็ได้มานี่ เขาไม่กัดกันหรอ
เปลี่ยนบ้างเหอะ
นิดหน่อย
เจอกันบ่อยแล้วไงใช่ไหมล่ะ
โอ้แล้วไปไหนวะ น้ำจิ้มแยกเหรอ
เซ็นให้หน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
เซ็นให้หน่อยได้ไหม อายคนมาก
เป็นตำนานเมื่อวานก่อน
น้ำจิ้มแยกถั่วแยก
พี่ฟ้าคะ แฟนฟ้าขอกำลังใจทำงานหน่อยค่ะ
มีใครมาครั้งแรกบ้าง
นะคะ
หนู มาครั้งแรกพี่ฟ้า ครั้งแรกอ่ะหนูอยากได้
ดีมีใครมาครั้งแรก
อยากได้ลายเซ็น
จริงเหรอ
กระเป๋าดำกระเป๋าดำ
ครั้งแรก
อะไรนะหนังสือพิมพ์
ค่ะ
แต่มาเพิ่งมาตามครั้งแรก
พี่ฟ้าเห็นอะไรไหมพี่ฟ้าหนูอยากได้พี่ฟ้าเป็นแฟน
เห็น power
พี่ฟ้ามันคือของหนูนะหนู
ไม่มีพื้นที่แล้วนะเนี่ย
พี่ฟ้า
ได้การทองแหละ
นี่มึงไงเนี่ย
ฟ้าลงอัคระ ลง
หนูจะให้
ให้หน่อยได้ไหม
โอ้ไม่ได้กลับแล้ว
พี่ฟ้าจุ๊บกล้องน้องปอหน่อยน้องปองอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลับเชียงใหม่แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฟ้าว่าหัวใจก็ได้ ฟ้าไปมา
ไม่ไปแล้วมันงอนไม่ได้จุ๊บมัน
ฟ้าระวัง
ฉี่ฉี่
โอ้
เบนซ์ปากกาเบนซ์เปล่า
คอไม่ใช่แล้ว
ลมมาพอดีเลยเมื่อกี้
เก็บอ่ะ
มุมนี้สวยมากแต่ว่าสวย
ซื้อย้อนหลังไม่ได้
ขอโทษนะเมื่อกี้ พี่ฟ้าแบบนึงเด็กได้ไหมคะพี่ฟ้าผิวดีใช้อะไรอ่ะ
พี่ฟ้าน้องยกหักอ่ะ
พี่ฟ้าช่วยเซ็นที่มันเอ็มเดียว
แยก
ขอบคุณค่ะ
สวยนะเวลาผมแล้วคนเรามันสวยนะ
ใครเปิดพัดลม
ค่อนข้างที่จะชัดเซ็กซี่เลย โอ้ยแม่ล่วง
อันนี้ใครปล่อยคิวเปิดพัดลมคะเนี่ย
เออ เออ นี่แหละ นี่แหละ
สวยหน่อยสวยหน่อย
แล้วมันไอ้นี่ไม่ได้อะมัน มันซูมไม่ได้อะโทรศัพท์
ไม่อยากได้อะไรเป็น
ไม่มีมันก็
ขอบคุณ
พี่เมียเนี้ยยี่สิบใบ
อ้าวหายจริงหายนี่
แรงมาก
เออเออเออ
เฉพาะแค่รูปเนี้ยมันเยอะมาก
โทรศัพท์มันเป็นอะไรมันซูมไม่ได้เอ่ย
ไม่มีการทำ
ฮึบฮึบซูมไม่ได้เออได้แบบนั้นค่ะ
แอคเดียว
กลับบ้านดีๆนะ เจอกันวันที่สิบสาม
ค่ะ
เจอกันวันที่สิบสามเจอกันวันที่สิบสามครับ
สิบสามนะ
เจอกันนะ ของหนูค่ะของหนู ค่ะ ไม่หมามันเป็นอะไรเมนคุณรับประทานเอา
เออโอเค
หมาใครมาดูหน่อยเอา
ดูหมาด้วย โอเค
พี่ฟ้า
โอ้ขอโทษค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ไปไปดีเข้าไป
ปวดคอ เออ
พี่ฟ้าเซ็นแพมเพิร์สให้หลานหน่อยค่ะ
มาปัง มาปัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่เลยค่ะอยู่เลยอยู่เลย
ตอนนี้เป็นฟอร์ม แบนแบน ร้อน
แถวยาวไปถึงข้างนอกยัง
ยาวแล้ว
ยาวไปถึงหน้าถนนยัง
ยาวแล้วจ้ะ
ว่าจะเดินตามใช่ไหม ดับเบิลเอาอันนี้ไปถือดิฉัน
ฟ้าบ๊ายบายนะ
โอเค ถือแล้วแกไม่กดไลค์อ่ะไอ้แกไม่กดถ่ายอ่ะ
กดไม่ได้กดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พี่ฟ้าฟ้าอยู่นะ
มานี่เอาไฟมาดิ เอาไฟมาให้ฉัน
ชินจังเร็ว
เฮ้ยเออจะต้องเดิน เดินมาเดินมา ทุกคนขอโทษนะคะ ไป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 
เจอกันนะ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
เจอกันวันที่สิบเจอกันวันที่สิบสามนะคะ บ๊ายบาย ไป เราทำ